สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมออนไลน์ฟอร์มยักษ์ที่คนไทยรอมาถึง หก ปีเต็ม Lineage ทู เอ็ม เกมนี้เป็นเกม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ มีเผ่าพันธุ์ให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เอลฟ์ Dark Elf ออร์คและคนแคระมีอาชีพให้เลือกอยู่เต็มไปหมดครับ แถมเป็นระบบการ์ดตัวละครที่เราสามารถปรับเปลี่ยนอาชีพได้ตลอดเวลา และในตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับ ใครสนใจอยากเล่นสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ในวันนี้ครับผมจะมาบอกเล่า เก้าสิบ วันใน หนึ่ง วันผู้เล่นควรจะต้องทำอะไรบ้างโดยเฉพาะมือใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ หนึ่ง การซื้อของประจำวันให้กดที่ตรงนี้ด้านบนได้เลยครับในร้านจะมีแถบอยู่เต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยน mileage กล่องเก็บของให้เราเลือกที่แลกเปลี่ยน ซึ่งก็ดูครับว่าจะมีของอะไรที่เราต้องการใช้บ้างไม่ว่าจะเป็นการยืดเวลาในการลงดันคัมภีร์สำหรับการตีบวกและอื่นๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับหรือจะเป็นแถบวิหารเลอาครับก็จะมีการ์ดสุ่มต่างๆครับขึ้นอยู่กับระดับเลเวลถ้าเลเวลสูงก็สามารถปลดล็อกและหาการ์ดสุ่มมาใช้ได้เลยหรือจะเป็นโถงแห่งการสืบทอดครับจะใช้เหรียญพรอันนี้ซึ่งเราสามารถซื้อการ์ดสุ่มคาร์ดครับระดับสีฟ้าระดับสีแดงครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยซึ่งอนาคตก็จะมีเพิ่มมากขึ้นครับและสุดท้ายคำขอของนักบวชจะมีคัมภีร์ quest ประจำวันขายครับเราสามารถมาเลือกซื้อได้ครับไปต่อ สอง clan กดที่หัวข้อ clan ตรงนี้ได้เลยครับกดมาแล้วจ้าตรงนี้เราสามารถเช็คอินประจำวันได้ยิ่งคนเช็คอินเยอะก็ได้รับของรางวัลเยอะขึ้นนอกจากนี้เราสามารถกดบริจาคได้ด้วยซึ่งจะมีขั้นของการบริจาคมันจะเป็นบริจาคทั่วไปขั้นสูงแล้วก็บริจาคสูงสุดส่วนคนร่ำรวยแบบเราบริจาคทั่วไปสิครับรออะไรบริจาคแล้วจ้าซึ่งตรงนี้นอกจากทำให้กิลมีเลเวลสูงขึ้นครับก็ทำให้เราได้รับแต้มกิลมาใช้แลกของได้ด้วยสุดยอด สาม การเช็คอินประจำวันกดตรงนี้ได้เลยรายวันสิ่งที่ต้องทำก็คือเช็คอินเพื่อรับสิทธิประโยชน์จริงๆมีหลายแท็บนะข้อสำคัญคือเราต้องมาเช็คอินทุกวันครับเพราะไม่งั้นมันจะไม่นับวันให้อย่าลืมมาเช็คอินทุกวันด้วยล่ะครับ สี่ การทำ quest ประจำวันสามารถกดที่ quest กดที่แท็บคำพยากรณ์จะแบ่งเป็นศรัทธาของฉันและศรัทธาทั้งหมดโดย quest ตรงนี้ครับเราจะได้รับจากรูปปั้นหรือคัมภีร์ที่เป็นม้วนกระดาษหรือว่ามาที่ เอ็น พี ซี รูปปั้นไอฮาซัตก็ได้รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้าถ้าจะรับ quest ก็กดที่คำมั่นสัญญาครับซึ่งถ้าไม่พอใจเราสามารถกด refresh ได้ด้วยโดยจะมีเลขโรมันข้างหน้าครับเป็นระดับของ quest ของรางวัลจะมีรางวัลพื้นฐานแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมถ้าจะทำ quest ก็กดที่ warp เท่านั้นเองกวาดล้างแอนทิโลปก็คือน้องกวางนี่ปะนี่ละบ้างป่าเถื่อน ละมั่งป่าเถื่อนป่าเถื่อนมากหรือเปล่านี่ quest คือระดับต่ำมันก็จะง่ายๆนะคุณผู้ชมเราก็ทำไปเรื่อยๆแหละจริงๆมันก็เหมือนการเปิด bot นะแต่การเปิด bot แบบ bot quest อะเข้าใจไหมเออจะครบแล้วจะครบแล้วพอเราทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเด้งที่หน้าต่างด้านขวานะเป็นแบบกระพริบเนี่ยกระพริบกระพริบเห็นไหมมันกระพริบเราแค่กดแตะนะครับเพื่อรับรางวัลนี่มันก็จะเป็นการสุ่มนะสุ่มกาชาสุ่มกาใจนะครับคือรางวัลพื้นฐานเนี่ยจะได้แต่รางวัลเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นการสุ่มปึ้งวิได้ดาบคู่มาโอเคเราเอามาใช้ในสะสม <laughs> ห้า dungeon รายวันกดที่ dungeon ได้เลยจ้า ตรงนี้มันก็จะมีแบบปกติเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆมันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ มันจะเป็นแบบปาร์ตี้และอย่างอื่นๆ ซึ่งเราสามารถเลื่อนลงมาดูได้เรื่อยๆครับ ซึ่งจะปลดล็อกตามระดับเลเวลครับ ตรงนี้เราเลเวลที่ สามสิบ กว่าครับ ก็จะปลดล็อกหอคอยคูมาซึ่งสามารถเลือกชั้นได้ด้วย เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในดันนะ มาลองก่อนว่าไอตีตรงนี้เนี่ยเห็นปะมัน miss ว่ะ ความแม่นยำน้อยไปเหรอ อันนี้อยู่ที่ชั้นสองนะ ขนาดชั้นสองยังตีช้าเลยอ่ะมันดูว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ แล้วก็ตีช้าประมาณไหนโอ้ตีช้าอยู่เนี่ย เปลี่ยนดัน อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนชั้นดู กดไปที่ dungeon นะ แล้วก็ไปที่ dungeon เดิมนี้ แล้วกดเข้านี่แหละ แล้วกดเปลี่ยนชั้นไปชั้นหนึ่ง นี่ทำไมกระจอกจังวะ อยู่ชั้นหนึ่ง <laughs> ตีแมงมุม แมงมุมขยุมหัวใจ ฮือฮือ อุ้ยเนี่ยเห็นไหมเราตีโดน แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ อันเนี้ย อี เอ็กซ์ พี ได้พันสามใช่ปะแต่ตีเร็วมาก อันเมื่อกี้ตีกว่ามันจะตายอ่ะพันเออได้ อี เอ็กซ์ พี พันเจ็ดแต่กว่ามันจะตายดังนั้นพันสามเนี่ย ไม่เปลืองยาไม่เปลืองอะไรด้วยนะ อันนั้นว่าเปิดบอทอะไรเงี้ยมาฟาร์มตรงเนี้ยดีกว่า นี่เห็นปะด้านบนมันจะมีเวลาอยู่เห็นปะผมเคยสอนไว้ว่ามันจะมีระยะเวลาเนาะในการลง dungeon ได้ นั่นแหละทำไมเป็นเหตุผลว่าเราจะต้องเออซื้อของรายวันนะในร้านค้าเนี่ยเพื่อมาเติมชั่วโมง dungeon เราจะได้ฟาร์มได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยงั้นๆต่อไปครับเป็นการลงจาริเซ่หรือดาบครับเข้าไปที่แผนที่ครับจะเป็นรูปดาบแบบนี้ ถ้าเจอรูปดาบแบบนี้ครับเราสามารถกด warp ไปได้เลยครับหรือว่าจะไปเมืองใกล้ๆแล้วกดเดินก็ได้ เมื่อมาถึงครับมอนจะออก spawn มาเรื่อยๆครับให้เราตีไปเรื่อยๆซึ่งระหว่างตีเราก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ครับแล้วก็เหรียญพรซึ่งเหรียญพรก็คือโทเค็นคำพยากรณ์อันนี้ครับพอตีไปสักพักครับบอสจะเกิดครับให้เราเข้าไปใกล้กับบอสเอาไว้ครับเพราะเนื่องจากเวลาบอสตายครับของจะ drop และเราต้องใช้มือนะครับในการเก็บมันไม่ได้ auto เข้าตัวนะโหมือไวกันเหลือเกินนะเจ็ดบอสโลกสามารถกดที่ไอคอนด้านบนตรงนี้ครับจะมีบอกระยะเวลาและบอกจุดสถานที่ที่บอสเกิดบอสแต่ละตัวครับจะมีระยะเวลาเกิดที่แตกต่างกันซึ่งเราสามารถ teleport ไปได้เลยบอสจะเกิดแล้วคุณผู้ชมเราจะไปตีบอสกันว้าไปเลยครับรออะไรฉันเจอบอสคนแรกหรือเปล่าเนี่ยน้องเหมือนเต่า น้องเหมือนเต่า สวัสดีครับอุ้ยแล้วทำไมมีเราอยู่คนเดียวทุกคนไม่ตีบอสกันเหรอไหนลองตีก่อนว่าเออความแรงของบอสอะ มันจะเท่าไหร่อุ้ยมีเพื่อนตีแล้วโอเคโอเค ตีด้วยตีด้วยนี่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 อุ้ย อุ้ยปั๊มเลือดไม่ทันนะอย่างเงี้ยอู้ เพื่อนเพื่อนบอสเกิดแล้วเราวิ่งก่อนเราวิ่งล่อก่อนรอคนมาตีเราจะได้ลุม เราคนเดียวมันไม่ไหวอยู่แล้วครับนี่นี่คนเริ่มมาแล้วนี่ไงคนเริ่มมา มาจากไหนกันเยอะแยะครับคุณพี่ <laughs> มา เออเออเออตีไปตีตีตี ตีอุ้ยต้องตีใกล้ๆนะเพราะว่าของมันจะ drop อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เวลาบอสเคลื่อนที่เราอยากกด auto นะทุกคนเพราะว่าของผมเนี่ยเล่นอาชีพตีใกล้ใช่ไหมถ้าสมมติเนี่ยเห็นปะถ้า auto อ่ะมันจะเดินไม่ถึงจะมันจะตีไม่ถึงเราต้องเดินอ้อมแล้วก็มาตีกดตีเองเห็นปะ เออดีมันจะได้ทำ damage เพราะถ้าทำ damage ไม่ถึงนะ ก็คืออดได้ของนะครับคุณผู้ชม อย่าเดินสิเดินไปไหนล่ะโอ้โห จะตายยัง เกมนี้นี่คือต้องลุ้นนะ เพราะว่าไม่มีเลือดนะ เราต้องลุ้นว่า เอ๊ะบอสจะตายหรือยังนะ นี่คนลุมขนาดนี้ไม่ตายให้มันรู้ไป ไม่ตายให้มันรู้ไป และสุดท้ายครับแปดการสร้างของรายวันครับ เราสามารถกดที่กิจกรรมครับ จะมีแถบครับให้เราเลือกดูครับว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีบอกระยะเวลาครับว่าสามารถ craft ได้กี่ชิ้น หรือแม้กระทั่งระยะเวลาที่สามารถ craft ได้ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเปิดใหม่ครับ ยังไม่ได้มีของให้ craft เยอะแยะครับ รวมถึงเรายังไม่ได้มีของให้ craft ด้วย แต่ว่าพอไปเรื่อยๆครับจะมีของให้ craft มากขึ้น อย่าลืมมาเช็คด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียโอกาส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ